ช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์จนถึงประมาณเมษาพฤษภาก็จะเป็นช่วงที่ทางนักบัญชีก็จะมีงานเกี่ยวกับเรื่องการปิดงบการเงิน เพื่อจะส่งให้กับผู้สอบบัญชีตรวจสอบ เรื่องของการปิดงบการเงินต้องส่งอะไรให้นักบัญชีบ้างนะคะ สวัสดีค่ะพี่เก่งกินโปนะคะวันนี้พี่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการปิดงบการเงินต้องส่งอะไรให้นักบัญชีบ้างนะคะ ค่ะในช่วงนี้ค่ะก็จะเป็นช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์จนถึงประมาณเมษาพฤษภานะคะก็จะเป็นช่วงที่ทางนักบัญชีก็จะมีงานเกี่ยวกับเรื่องการปิดงบการเงิน เพื่อจะส่งให้กับผู้สอบบัญชีตรวจสอบ เนื่องจากว่างบการเงินของผู้ประกอบการส่วนใหญ่นะคะจะปิดงบทุกวันที่31ธันวาคมกันตามกฎหมายก็จะต้องมีการส่งงบที่กระทรวงพาณิชย์ยื่นงบที่สรรพากรภายใน5เดือนหรือว่า150วันนะคะก็จะต้องมีการส่งงบทุกรอบบัญชีก็คือถ้าเกิดเราปิดงบทุกรอบ31ธันวาคมของทุกปีนะคะเราก็ต้องยื่นงบให้เสร็จภายในวันที่ประมาณ30หรือ31พฤษภาคมของปีถัดไปนะคะทีนี้ค่ะในรอบของ31ธันวาคม65เราก็ต้องยื่นงบแล้วก็ส่งงบให้ทันภายในวันที่30พฤษภาคม66นะคะทีนี้ค่ะช่วงนี้นักบัญชีก็มีหน้าที่ในการที่ต้องลงบันทึกบัญชีกระทบบัญชีเพื่อจะปิดงบส่งผู้สอบนะคะทีนี้ค่ะน้องๆหลายท่านก็จะสอบถามเรื่องของการปิดงบ65และจะมีคำถามส่วนใหญ่ค่ะว่าหนูต้องส่งอะไรให้กับนักบัญชีบ้างเพื่อจะใช้ในการปิดงบนะคะเดี๋ยวพี่เก่งขอสรุปไว้ในคลิปนี้ดังนี้นะคะก็คือหลักๆนะคะถ้าปกตินะคะถ้าเรามีการทำธุรกิจอยู่แล้วแล้วก็มีการซื้อการขายนะคะแล้วก็มีการจดเข้าภาษีมูลค่าเพิ่มมีการจดเข้าประกันสังคมแล้วเนี่ยก็จะมีการทำบัญชีหรือว่ามีการยื่นภาษีรายเดือนอยู่แล้วปกตินะคะเราก็ต้องส่งพวกเอกสารรายรับรายจ่ายแล้วก็พวก statement ให้กับนักบัญชีทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะเพื่อจะทำเรื่องของยื่นภพ30ยื่นประกันสังคมแล้วก็ยื่นพวกหักค่าใช้จ่ายนะคะซึ่งนักบัญชีเนี่ยค่ะเขาก็จะเอาข้อมูลต่างๆของลูกค้านะคะคีย์ลงซอฟต์แวร์แล้วก็ทำภาษีทำประกันสังคมทำ Vat นะคะซึ่งเป็นงานรายเดือนอยู่แล้วแล้วก็เสร็จแล้วก็จะเอาข้อมูลนะคะรายรับรายจ่ายคีย์เข้าซอฟต์แวร์บัญชีเพื่อจะปิดงบการเงินให้ลูกค้าทีนี้ค่ะลูกค้าส่วนใหญ่นะคะถ้าสมมติว่าเป็นงานรายเดือนเราก็จะค่อยๆทำงานทุกเดือนทุกเดือนเพื่อจะให้งานทั้งปีเนี่ยมันไม่หนักมากเกินไป ส่วนใหญ่นะคะก็ถ้าเป็นสำนักงานบัญชีของพี่เก่งเนี่ยค่ะก็น้องๆทุกคนก็จะพอทำภาษีเสร็จก็จะคีย์ข้อมูลเข้าซอฟต์แวร์แล้วก็ปิดงบการเงินให้ลูกค้านะคะแต่ถ้าลูกค้าส่วนใหญ่นะคะเป็นลักษณะที่ยังไม่ได้จดเข้า Vat แล้วก็ยังไม่ได้มีประกันสังคมหรือว่ายังไม่ได้เริ่มทำธุรกิจนะคะหน้าที่หลักยังไงก็ต้องมีการส่งงบทุกรอบ12เดือนเช่นเดียวกันนะคะทีนี้ค่ะพอน้องบางคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจปิดเป็นงบเปล่าบ้างหรือว่า transaction น้อยๆนะคะเวลาถึงรอบบัญชีที่ต้องปิดงบนะคะเอกสารต่างๆที่ต้องส่งให้นักบัญชีนะคะก็จะมีหลักๆนะคะเหมือนกันเลยค่ะหนึ่งนะคะก็จะเป็นเอกสารพวกชุดจดทะเบียนนะคะหนังสือรับรองบจ5นะคะหรือว่ารายชื่อผู้ถือหุ้นหรือว่าถ้าเกิดมี เอกสารเรื่องของการจดเปลี่ยนแปลงที่อยู่จดเปลี่ยนแปลงกรรมการนะคะจดเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นหรือว่าจดเปลี่ยนแปลงต่างๆก็ต้องส่งให้นักบัญชีด้วยแล้วก็2นะคะเรื่องของเอกสารด้านรายรับรายจ่ายถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะก็อาจจะส่งแค่เรื่องของ statement bank statement bank นี่สำคัญนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเข้าใจว่าส่งแค่เอกสารรับกับจ่ายเฉยๆก็พอจริงๆแล้ว statement มีความสำคัญมากเพราะนักบัญชีจะต้องกระทบรายการทั้งด้านรายรับและรายจ่ายทั้งหมดของกิจการนะคะลำดับต่อมาคือเรื่องของตัวพวกสัญญาต่างๆนะคะอย่างเช่นสัญญาพวกเงินกู้นะคะสัญญาเรื่องของการเช่าซื้อรถหรือว่าสัญญาพวกสัญญาเช่าต่างๆหรือว่าพวกสัญญาที่เราไปทำกับบุคคลภายนอกนี่ต้องส่งให้นักบัญชีด้วยนะคะเนื่องจากมีรายการที่ต้องบันทึกบัญชีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่จะต้องเอามา record ในรายการบัญชีด้วยนะคะต่อไปค่ะอาจจะมีเรื่องของตัวสต็อกนะคะบางคนนะคะมีเรื่องของการทำธุรกิจที่เป็น trading ก็จะต้องมียอดของสินค้าคงเหลือหน้าสิ้นปีที่จะส่งให้นักบัญชีเพื่อจะปิดงบการเงินด้วยนะคะตัวสินค้าคงเหลือมีความสำคัญมากเนื่องจากว่าตัวนี้จะต้องเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนในการขายสินค้าของเราถ้าลูกค้าบางคนนะคะไม่ได้ทำสต็อกไว้นะคะพี่เก่งก็แนะนำว่าตอนช่วงสิ้นปีหรือว่าเลยต้นปีมาแล้วนะคะก็ให้ทำการตรวจนับสินค้าคงเหลือนะคะว่ามีปริมาณเท่าไหร่นะคะแต่ละประเภทมียอดคงเหลือเท่าไหร่บ้างแล้วก็เอาราคาต้นทุนนะคะใส่นิดนึงค่ะแล้วก็ทำเป็นตาราง Excel เพื่อจะสรุปจำนวนปริมาณแล้วก็ราคาต่อหน่วยรวมถึงมูลค่าทั้งหมดนะคะส่งให้นักบัญชีเพื่อจะเอามูลค่าสินค้าคงเหลือนะคะไปเป็นการปิดงบในงบการเงินของสิ้นรอบบัญชีเรานะคะทีนี้ค่ะรายการทั้งหมดนะคะก็จะเป็นรายการที่ทางนักบัญชีจะเอาไปเรื่องของทำหน้าที่ในการกระทบบัญชีนะคะปิดงบการเงินออกมาซึ่งงบการเงินของนักบัญชีที่ส่งมาให้ทางผู้สอบบัญชีตรวจสอบนะคะจะประกอบไปด้วยเรื่องของสมุดรายวันนะคะซึ่งเป็นรายการเดบิตเครดิตซึ่งก็เป็นหลักการของทางบัญชีนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของบัญชีแยกประเภทนะคะหรือว่าที่เรียกว่า GL แล้วก็จะมีอีกอันนึงคือเรื่องของงบทดลองค่ะซึ่งเป็นรายการสรุปยอดบัญชีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นด้านทรัพย์สินหนี้สินนะคะทุนกำไรสะสมแล้วก็รายได้ค่าใช้จ่ายอันทั้งหมดนะคะผู้สอบบัญชีก็จะเอาไปทำการตรวจสอบนะคะทีนี้ทางงานผู้สอบบัญชีเขาก็จะตรวจสอบตามมาตรฐานของเขาว่าเอกสารทั้งหมดที่ส่งมาแล้วก็รายการบันทึกบัญชีรวมถึงงบการเงินที่ปิดออกมานะคะมีการทำบัญชีถูกต้องไหมมีการทำภาษีถูกต้องไหมผู้สอบเองพอตรวจสอบเสร็จก็จะมีการเซ็นรับรองให้ทีนี้ค่ะนี่ก็จะเป็น process ของการปิดงบการเงินแต่ละปีนะคะซึ่งนี่ก็เป็นหน้าที่ของทางผู้ทำบัญชีและก็ผู้สอบทีนี้พี่เก่งขออนุญาตทวนนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ process ของการยื่นงบของแต่ละปีนะคะพอนักบัญชีนะคะปิดงบเสร็จส่งให้ผู้สอบบัญชีตรวจเสร็จนะคะงบการเงินที่ผู้สอบลงนามแล้วนะคะก็จะส่งกลับมาให้ทางนักบัญชีเพื่อจะยื่นงบนะคะทีนี้พี่เก่งขอสรุปเรื่อง process การยื่นงบนิดนึงนะคะปกตินะคะงบการเงินที่เราปิดทุกรอบบัญชีนะคะจะต้องส่งงบให้เสร็จภายใน5เดือนนะคะคร่าวๆแล้ว5เดือนทีนี้ process ข้างในค่ะมันก็จะเริ่มจากผู้สอบตรวจสอบงบบัญชีเสร็จแล้วนะคะเราจะต้องมีการประชุมผู้ถือหุ้นกฎหมายบังคับว่าเราจะต้องประชุมผู้ถือหุ้นนะคะภายใน120วันนับจากวันสิ้นงวดสมมติว่าเรา สิ้นรอบบัญชีคือ 31 ธันวาคมของ 65 เราจะต้องประชุมผู้ถือหุ้นนะคะ เพื่อรับรองงบการเงินเขาเรียกว่าประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะคะ ต้องประชุมให้เสร็จภายในวันที่ 30 เมษายนของปี 66 เสร็จแล้วค่ะ พอประชุมเสร็จแล้วนะคะ ภายใน 14 วันนับจากวันที่เราประชุม เราจะต้องมีการยื่นบจ.5 หรือว่ายื่นรายชื่อผู้ถือหุ้นนะคะ เข้าไปที่กระทรวงพาณิชย์ซึ่งปัจจุบันก็ยื่นออนไลน์ได้ แล้วหลังจากที่เราประชุมผู้ถือหุ้นแล้วนะคะ จะต้องยื่นงบเข้าไปที่กระทรวงพาณิชย์เสร็จเรียบร้อยภายใน 1 เดือนนะคะ อันนี้เป็นฝั่งของทางกระทรวงพาณิชย์หรือว่ากรมธุรกิจการค้านะคะ ถ้าเรายื่นไม่ทันก็จะมีเบี้ยปรับเงินเพิ่มตามระยะเวลาที่เรายื่นงบล่าช้า ทีนี้มาดูทางฝั่งสรรพากรบ้างค่ะ ในฝั่งของสรรพากรนะคะ ก็จะต้องยื่นให้เสร็จภายใน 150 วันของปี 66 เนี่ยค่ะ ก็จะต้องยื่นให้เสร็จภายในวันที่ 30 พฤษภาคมปี 66 นะคะ ทีนี้เมื่อกี้พี่เก่งย้อนกลับไปนิดนึงค่ะของกระทรวงพาณิชย์นะคะ จะต้องยื่นงบให้เสร็จภายใน 5 เดือนนับจากวันสิ้นรอบบัญชี แล้วก็ต้อง 1 เดือนนับจากวันที่ประชุมผู้ถือหุ้นแล้วนะคะ ซึ่งปีนี้ค่ะวันสุดท้ายของการยื่นงบที่กระทรวงพาณิชย์ก็คือวันที่ 31 พฤษภาคม 66 นะคะ อันนี้ค่ะเป็น ไทม์ไลน์แล้วก็เป็นระยะเวลาของการยื่นงบในแต่ละ process ทั้งกระทรวงพาณิชย์และก็สรรพากรนะคะอันนี้ค่ะเขาพี่เก่งอยากจะย้ำนักบัญชีแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะว่าต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของไทม์ไลน์แล้วก็ระยะเวลาตรงนี้ให้มากนะคะ เนื่องจากว่าทุกขั้นตอนค่ะ ถ้าเรายื่นไม่ตรง หรือว่ายื่นเกินกำหนดนะคะ มีค่าเบี้ยปรับทุก step เลยนะคะ อย่างสรรพากรนะคะ ถ้าเรายื่นไม่ทัน 150 วัน ก็จะมีค่าปรับอยู่ที่ 2,000 หรือ 4,000 บาท ก็จะดูตามระยะเวลาของการยื่นล่าช้านะคะ ที่กระทรวงพาณิชย์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็มีค่าปรับตั้งแต่ 2,000 ไปจนถึง 10,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้พี่เก่งก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนให้ความสำคัญเรื่องของการทำงบการเงิน แล้วก็ยื่นงบการเงินตามระยะเวลาด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ค่ะก็พี่เก่งก็ขอสรุปในเรื่องของการปิดงบนะคะ ว่าจะต้องส่งอะไรให้นักบัญชีบ้าง รวมถึงไทม์ไลน์ในการยื่นงบต่างๆ ทั้งที่กระทรวงพาณิชย์แล้วก็ที่สรรพากรนะคะ ในส่วนของงานบริการของพี่เก่งนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการรับทำบัญชีรายเดือนรายปีนะคะ รวมถึงงานตรวจสอบบัญชีด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ เนื่องจากว่าธุรกิจของลูกค้าเองก็มีการขยายตัวด้วยค่ะ แล้วก็บางคนก็ต้องปิดงบทุกเดือน แล้วก็มีการใช้ซอฟต์แวร์ข้างในนะคะ ก็บางทีก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง turnover ของพนักงาน ตอนนี้ค่ะพี่เก่งมีบริการตัวใหม่นะคะ ที่เราจัดนักบัญชีของเราเนี่ยค่ะ เข้าไปทำงานที่ลูกค้าเขาเรียกว่าบัญชี outsource นะคะ เนื่องจากลูกค้าบางที่นะคะ บางธุรกิจนะคะต้องส่งงบไปที่บริษัทแม่นะคะ ทุกเดือน ต้องมีการปิดงบทุกเดือน เพื่อจะเอาไปคอนโซลกับแม่ที่ต่างประเทศ หรือว่าแม่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะ ก็จำเป็นจะต้องมีการทำงาน routine ที่อัปเดต อย่างนี้ค่ะ พี่เก่งก็มี support ที่จะส่งนักบัญชีเราเข้าไปทำงานที่ลูกค้านะคะ ซึ่งอาจจะเป็นตั้งแต่ตำแหน่งลูกหนี้เจ้าหนี้นะคะ ผู้จัดการนะคะ หรือว่าตำแหน่งผู้ช่วย เพื่อจะไปช่วยลูกค้าในเรื่องของการปิดงบการเงิน หรือว่าเป็นงานตรวจสอบบัญชี หรือว่าตรวจเช็คข้อมูลเอกสารต่างๆ ก็ได้นะคะ เพื่อให้งาน routine สามารถจะ run ได้ ตรงนี้ก็เป็น service ใหม่ของทางทีมพี่เก่งนะคะในส่วนของงานบัญชี outsource นะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ก็สามารถจะใช้บริการของทางเราได้นะคะ เนื่องจากว่าเรามีนักบัญชี support ตลอดนะคะ สุดท้ายนี้นะคะพี่เก่งขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางพี่เก่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ